สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วเราถ่ายรูปให้
ไป
ค่ะ อันนี้เป็นปลาจากอวน
ไปกันนี้
ลอยปลานะคะอ่าบางมุ
แต่ละแบบ มันมัน
บางมุออกมานะคะ ก็วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นปลาปลาทูนะคะ หรือว่าที่นี่เรียกว่าปลาลังนะ
ร้อยร้อยมันมันนี่
อ่า นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มีมาด้วยนะคะ ก็คือปลาแดงนะคะ ปลาทรายแดงนะคะ อันนี้ตระกูลปลาจวดนะคะ ปลาจวดเนี่ยในอ่าวท่าสารามีอยู่หลายชนิดนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นปลาจวดสองซี่นะคะ วิธีสังเกตนะคะ จวดสองซี่ที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือดูดูฟันนะคะ ฟันของเขานี่ค่ะ มันมีสามซี่นะคะ แต่สองซี่เนี่ยคือสองซี่ข้างบน แล้วก็ข้างล่างหนึ่งซี่นะคะ อันนี้เนี่ย เป็นปลาจวดที่เนื้อดีที่สุดนะคะ อร่อยที่สุด เอามาทอดขมิ้น เอามาต้มกะทิทำได้เลยกันเลยนี่ปลาลิ้นหมาค่ะ ปลาลิ้นหมา ปลาปลากุเรา ค่ะ ปลาลิ้นหมานะคะ แล้วก็ อันนี้ซีโร่งใช่ไหมปะตา โอ้ยโอ้ยลื่นค่ะ มันยังเป็นอยู่ยังดิ้นได้นะคะซีโร่งนะคะ อ่า วิธีสังเกตนี่ปลาจากประมงพื้นบ้านสดนะคะ ออกเมื่อตอนหัวรุ่ง ตอนนี้ประมาณสิบโมงเข้าถึงฝั่งแล้วนะคะ ก็คือปลาเนี่ยค่ะ อันนี้ยังมีเมือกอยู่นะคะ อ่า นี่ค่ะ มีความสดนะคะ แล้วก็ดูตาใช่ไหมคะ ตาดำขลับนะคะ พวกตระกูลปลาทรายแดง ปลาทรายเนี่ย ดูเมื่อไหร่ก็หลงรักสายตาของเจ้าหล่อนทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าตาดำสวยมากนะคะ อันนี้ก็ตระกูลปลาจวดนะคะ จวดระโยะนะคะ ก็นิยมเอามาทำเป็นปลาแห้ง ปลาแดดเดียวพวกนี้ค่ะนะคะ อันนี้ตัวเล็กไปนิดนึงติดมาบ้างนะคะ ปลาหางแข็งหรือที่นี่เรียกว่าปลาแข้งไก่นะคะ อ่านี่ค่ะ อันนี้เต็มวัยนะคะ อันนี้เต็มวัยปลา หลังเขียว อ่านะคะ หรือว่าปลาซาดีนนะคะ หลังเขียวนะคะ นี่ก็นิยมเอามา อ่าทำปลาแห้งนะคะ หรือว่า อ่าทอดขมิ้นนะคะ หั่นให้ถี่ๆอะค่ะ เป็นตระกูลปลาก้าง แต่ว่าเนื้อปลาก็จะมันก็จะหวานนะคะ อาศัยว่า ซอยถี่ๆนะคะ แล้วก็เอ่อทอดแล้วก็แกงส้มก็อร่อยนะคะ อันนี้ปลายอดจาก อันนี้ก็เอาไปทำปลาแห้งนะคะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยก็จะเรียกว่ามังกรอันนี้นะคะ อันนี้จะเอากระเพาะของมันเนี่ยค่ะ กระเพาะมีราคาแพงมาก นี่นะคะ อ่ากระเพาะของเขาจะมีราคาแพงมากนะคะ บางตัวสี่กิโลห้ากิโลนะคะ ถ้าตัวใหญ่เข้ามาได้ค่ะ มา มา present ปลากับเจี๊ยบมาเร็ว อันนี้ปลาได้นะคะ ปลาแมว
ปลาแมวค่ะ
อันนี้ปลาแมวนะคะ อ่า นะคะ ตัวบางๆ ก็เอาเอาไปทำแห้งทำแห้งเหมือนกัน เอาไปทำอะไรได้หรอเอาไว้
ไม่หลงง่ายเลยไปจุดตรงที่
อ๋อตรง
นะคะ
ค่ะ วันนี้ได้ของฝากกลับบ้านแล้วนะคะบา
เอาว่าเขาจะว่ากันเล็กที่ร้านได้มาทางบ้านต้องไปเดินกันเล็กตรงนั้นเล็กกูอ้าว
ยเย็นนี้เจอกันปลาทูทอดนะคะ